อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้านินจาสองห้าศูนย์นะครับโฉมสามร้อยนะครับผม สองสูบนะครับผมเสียงเพราะๆครับท่อ Sc ลั่นๆนะครับ ท่อเบิงใหม่นะครับผม สติกเกอร์รอบคันนะครับผมยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับ กันรอยกันลื่นข้างถังนะครับครบครับ มีคราบนิดหน่อยนะครับ กระจกปลายแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นสามนะครับ รวมๆก็สวยเลยนะครับ ยางหน้าก็ยังเหลือๆนะยังเห็นเส้นอยู่นะครับผม รวมๆมีรอยตามการใช้งานนะครับ มีรอยสติกเกอร์ตรงนี้นิดหน่อยโซ่หน้าละโซ่สเตอร์ใหม่นะครับผม คันนี้รถผมเอาเล่มไปต่อภาษีให้อยู่นะครับผม จดให้ใหม่ครับผมภาษีขาดครับผมแต่ไปต่อให้เรียบร้อยครับรอเล่มเฉยๆไม่มีปัญหาครับเช็คเครดิตได้ครับผมราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเก้านะครับผมคันนี้ หล่อๆเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ลั่นมากครับผม ลั่นๆเลยครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม ราคาห้าหมื่นเก้าเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดราชเจริญนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วไทยรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ